สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งวันนี้เรามาเล่นเกม minecraft แบบ map ผีนั่นเอง แล้วก็เราเล่นประมาณนี้นะนี่ไงอีกคนนึงทำไมเป็นแบบนี้
ไม่มันเป็นกินผี
นะ ใช่ ค่ะ ก็ผมก็ทำไมเป็นผู้ชายโอ้ผู้หญิง วันนี้เรามาเล่นแบบผีกันนะครับ ดูซิว่าเรา นี่สามคนนะครับ นี่คือเพื่อนผมประจำนะครับ นี่คือเพื่อนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันไหมเพื่อน เล่นไหมพร้อมพร้อมเลยไหม
กดเลย
กดเลยเหรอพร้อม พร้อม มันไม่ได้อ่ะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
รออ่าน
รอเหรอเพื่อน
อ่านก่อน
ไง เนี่ยเรามีใบนี้ด้วย เฮ้ย
อ่านก่อนคนอ่านก่อน
นี่ก่อนอ๋อตอนนี้เหรอโอ้ตึงไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
เฮ้ยทำไมผมไม่เข้ามาดีอ่ะ
คุณก็อ่านก่อน
เอาไปเดี๋ยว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 ได้ได้ได้ โอเคเดี๋ยวเข้ามาแล้ว เฮ้ย ทำไมมืดอ่ะเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหเพื่อน มืดมาก เลย
เนี่ยมันตั้ง
ในลังรูเราเข้ามาได้แล้ว
teleport ได้ไหม
teleport โอเค นะ teleport ไม่ได้เพราะว่านี่ดิโอ้ รอ แกระวัง โอ้ย ไอ้ทำไม เฮ้ยทำไมเพื่อนเราไปอยู่ตรงนู้นแล้ว อะไรกันอะทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไงประตู
เข้าไปเลย
ได้มาแล้วเข้ามานี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตะลุยหาผีกัน
ไป
โอ้ดูโอเคมันมีอะไรบ้าง เฮ้ย
ไม่มี
มันมีอะไรนี่เราก็มาเล่นอีกดูซิว่าจะพบอะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ย ดูสิ
มาเร็วมาต่อมาต่อ
มาต่อกันมาต่อกัน มีอะไรบ้างไม่มี เราต้องหาเหรียญใช่ไหม ไม่มีอะไรเลย ไป
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
จะตีทำเพื่อ
ตีทำเพื่อ
เดี๋ยวมาต่อ
มันเหมือน
ผมนำเองแล้วกันโอ้ย
โอ้ย
อะไร
ไอ้ไร ทำไมของผมไม่มีเสียงเลยอ่ะ
โอ้จำสแกร์จำสแกร์
ไม่มีเสียง
เปิดเสียงสิ
เปิดเสียงก็แรง เฮ้ย
เกมไม่มี
ได้อะไรเลยอ่ะ
ไป
เฮ้ยเราจะเจอผีไหมนี่
โอ้ยเจอเหรียญแล้วเจอเหรียญแล้ว
เก็บเลยเพื่อนให้เพื่อนเก็บนะ
เหรียญแล้ว
เจอเหรียญแล้วทุกดิ
ไปต่อไปต่อเดี๋ยวผมให้ไกลนำก่อนคุณหรือเปล่า
คนที่เก่งคุณเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับอันนี้คือเหมาะสมนะครับ
คุณเลย ไม่ปิดไปดู
โอ้ยทำไมตู้มันปิดล่ะโอเค อุ้ย
ให้ผมโอ้ ไฟดับ
ทำไมไฟกระพริบ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไปนี่ไปเลย
ผมวิ่งไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
เสียงซาว
เสียงเศร้านะเสียงเศร้า ผมไม่ได้ยินอะแต่ว่า
รู้เป็นไร
ใช่ผมขอเล่นกับเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวเผื่อบางทีผมเป็นคนทำคลิปเดี๋ยวได้ไหมอะขยับหน่อย
ไปเศร้าอีก
ผมไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ โอเคเผื่อบางทีเสียงมันจะได้เข้าคลิปด้วยเพราะว่านี่ผมทำคลิป มาเจอประตูอ่ะบางทีก็เจอประตูโอ้ย
ไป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 
ตรงไหนต่อ เฮ้ย
แม่
เอาเพื่อน
ผมนี่โดนคนเดียว
เพื่อน เอาเรามาติดแล้วอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวเจปอดมาแล้วกัน
teleport ก็ ใช่
เปิดไม่ได้
นี่ไง ไม่ได้ อ๋อได้แล้ว
มาแล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โอเคมาไปต่อไปต่อ
ผีอะอย่าเจอผีอันนี้คือแมป
แม่เดินช้าสะพัด
เออใช่
อ๋อ
อ๋อไม่มีอะไร เฮ้ยบัดนี้จะมีผี
อย่าตั้งแต่แกสิเอ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นอะไรบางอย่างนะมันโผล่มันจากประตู
เพื่อเจอเหรียญ
อุ้ยเก็บเลย
เปิดไม่ได้
ใช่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 
อย่าจำสเกตดิ
เฮ้ยเฮ้ยใครที่พก
ไม่คุณอย่ากลัวเกินไปสิต้องกลัวตามที่กลัว
ใช่ใช่ไม่ต้องกลัว
โอ้ยอย่าไปกตีว่ะ
เออเดินเดิน
ปิดตาแม่งเลย
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมอ๋อเฮ้ยเราเจออุ้ย
กล้าตี โอ้ยเสียงหัวใจเต้นฟังดิ
เฮ้ย หัวใจเต้น
ไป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 ต่อไปต่อ
เฮ้ยรู้สึกน่ากลัวจัง ตามมาเลยตามมาเลย
เฮ้ยหมาผมเลย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มีกับดักด้วย
อุ้ย
อุ้ย
เออมาสิมาสิ
เฮ้ยเป็นห้องบูชายัญอะไรต่างๆเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยบางเพื่อนอะเฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครเนี่ย ใครอะ โอ้ยอย่าบัง
เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมบางคนอะเฮ้ยเฮ้ย
อะใครอยาก โอ้ไม่เห็น
เฮ้ยใครเอ้ยผมไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามไปเกะเกินไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
รออะไรอะ
ไปต่อกันนะ อย่าตั้มตะเกมากสิผมก็กลัวเหมือนกันนะ
เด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 ดีโดไดดีดีดาโดได เราต้องตามตำผีไว้
อย่าเปิดเพลง
อันนี้ผมร้องเอง ติดเล็กสิละโอ้ย ไปทางนี้เลยครับเพื่อน ผมอยู่กับเพื่อนคนนี้ บอกว่าที่จะ
เกวิ่งเร็วขึ้นทำไมโอ้เก้าอี้
โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนมันมืดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนอย่าไปไหนก่อน ใช่
แต่มันมืดทำไมนะอย่านั่งเก้าอี้อ่ะ
อย่างนั้นกะวิเหรอจะป่วยแล้วอะไรไหน
มันไม่ถึงเวลานั่งโอ้ยไอตัวอะไรเนี่ย
ใช่มันไม่ถึง ตัวอะไรนี่
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรไม่รู้
ตีแม่งเลย
เฮ้ยระวังผีมานะ
โอ้ทำไม jump scare เหมือนเดิม เฮ้ย
เฮ้ย
งั้นก็เสียงหัวใจเต้น
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
มีเลือดด้วย
มายุงนี่มายุงนี่
เฮ้ย
อะไรอะ ยังไง
เฮ้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ย ไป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 
อันนี้คือจุดหลุร้อนใช่ไหม
เฮ้ยนี่ทำไมมันตะลุอ่ะ เดี๋ยวคุณไปทางนู้นได้ไหม
คนละทางเหรอ๋
อ อทางนู้นทางไปเราไปมาแล้วโอ้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนอย่าเดินไป มันติด
เฮ้ยผมเห็นอะไรด้วย
ใช่
teleport มา
เอามาแล้ว
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงระดับผมมาก็ได้
มาเร็ว โอเคโอเคมา
เฮ้ย ทำไมน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เบ็ดไม่ได้
มันไม่ได้ด้วยเป็นอะไรที่เนี่ยเฮ้ย
อัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมมาดู
อ่านไม่เปิดไม่ได้ทางกลางทางเลยอ่ะ
หาเอ้ยจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ยมีไฟกระพริบ
โอเคเปิดได้ละ
ไปเลย
โอ้ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
อะไรเนี่ย อุ้ยเลือดข้างล่าง
เนี่ยอะไร
เฮ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยเหมือนสัญญาณเลยเฮ้ยเราเจอเหรียญ
กัมพีอะไรอ่ะ
ดื้อเฮ้ยเป็นสัญญาณ
เสียงอะไรอ่ะ
สัญญาณอะไรนี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่า มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
รู้สึกไม่ดีเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ดีเลย ระวังตกเฮ้ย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 
มันตกมันตก
เฮ้ย เรามาตกอะไรตรงนี้นี่น้ำเลือดนี่นะ
ไปตามผมมาตามผม
เฮ้ย
ผมเจอทาง
ตามมาแล้วเดี๋ยวอย่าเดินไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไรกันเนี่ยเรามาเจออะไรแบบนี้ เฮ้ยนี่คือการตะลุยผี
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมาเจออีกแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนอย่าเดินไป โอเค เพื่อนเอาแล้วนี่เรามาอยู่ที่คนเดิมอีกแล้ว มาเร็ว
อะไรอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงอ่ะโอเค
โอเคมาแล้วมาแล้วอะไรอะยูได้
เฮ้ยอยู่อะไรจะมีผีตรงนี้ไหม
คนตายคนต่อไปเลยโอ้มีคนสร้างด้วย
โอ้ยมีรูป
นี่รูปคนสร้าง
โคตรเท่ด้วยอ่ะ
รูปคนสร้างมีคนสร้าง
เราสร้างหน้าสวยจ้ะ
น่าสวยโอ้โอ
เฮ้ยหน้าสวยแต่ว่าน่ากลัวอุ้ยเอ้าผมไปถูกกั้นอีกแล้ว
้ ต้องหาประตูใช่ไหม ต้อง
ใช่มันต้องหาประตูนี่นา
หาประตู
ใช่
โอเคเจอประตูแล้ว
ใช่เราเจอประตูแล้ว หาประตูเราจะได้เจออะไรกัน เราตามเพื่อนดีกว่าเพื่อนละ
เฮ้ย ทำไมต้องตามผมอ่ะ
อุ้ยเรากลัวนี่นา
ไม่ต้องกลัว โอ้โห
อ๋อเสียงผีลาย
จิตยาตำหมัน ใครอะจิตดาทำหมัน
อย่า อุ้ยมันน่ากลัวมาก
มันไม่น่ากลัว
จำได้ว่าเราเคยมาบุกรบทีหนึ่งแล้วเราเจอเหมือนเกาวี่ผีอะไรที่นั่งหลายตัวเดี๋ยวก็เจอกัน เฮ้ยนี่ถ้าเป็นผีโนรานี่มันผีนางรำนี่มันจะมีเสียงอะไรบ้างเสียงเพลงนั้นน่ะแหละที่เราเคยได้ยินอ่ะ เป็นตัวอะไรมีกระแสงอ่ะ นะแต่ว่ามันน่าจะไม่มีมั้ง
อะไรอะ เอโล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอโลไกอะ
ฮัลโหลใครอะฮัลโหลใครวิ่งก่อนนะผมโนไล่ผมโนไล่ ผมประเทศไทยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ผมเจออะไรตรงนี้ด้วยเมื่อกี้
อะไรอะ
อะไรอะ เฮ้ย
เอ้ยเจอดาวิด
สวิต
ต่อโยดูสิไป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 เราลองโยเราไปดูกัน โอ้มันว่ามันแล้ว
นี่ไงเราออกมาได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ก็เราออกมาแล้วออกมาเลยตามเรามา เพื่อนนี่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วนะ
โอเคเราไปลองไปดู
ตามมาแล้วตามมาหนึ่งคนอ่ะโอเคไป
เนี่ยเราออกมาแล้ว
ออกไปข้างนอก
เราขึ้นชั้นสองชั้นสามดูสิเพราะว่ามันมีหลาย
เพราะว่ามันมีหลายประตูอ่ะ ใช่
เดี๋ยวเราชั้นสามนะ ค
เออุ
ณกับอีกคนหนึ่งไปชั้นสอง
ชั้นสอง อุ้ยมันไม่กั้นอ่ะ
เอ้ยคุณอีกคนหนึ่งอ่ะว่าอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งไปชั้นหนึ่งเลย ไปกับผมชั้นหนึ่งเลย
มันจะมี ชั้นหนึ่งประตูหนึ่งไหมอ่ะมันเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ตุ่น
อุ้ย เดี๋ยวลอง ชั้นสองมันจะต้องมีประตูหนึ่งที่เปิดได้
รู้อะไรไง
เพราะว่า นี่ประตูลับแบบนี้ผมกดเปิดไม่ได้สักประตูต้องมันจะเปิดได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น เห็นไหม โอ้ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เอ้ยคุณมาตำรวจชั้นสามทำไม
อุ้ย ผมไม่เปิดใจเลย
โอเคเจอแล้วเจอตังค์แล้ว
เฮ้ย เจอทางเหรอเพื่อน
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ไปอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยอะไรอ่ะ ทำไมผมจะอุดอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อุดอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูซื้อที่ไหนเนี่ย
เอ้านี่มันที่ไหนเนี่ยที่เดิมหรือเปล่าแล้วจะไม่น่านะไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าหลอนเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่มร้อนแล้ว
เพื่อน
นี่
เข้าประตูนี้มันจะเป็นห้องอะไรบางอย่าง ใช่เลย เราเลี้ยว หน่อย
เราเลี้ยวได้จะเจออะไรอ่ะ เฮ้ยเจอแต่งบูชายัน
เฮ้ยแท่งบูชายันนี่ไง
เราเข้ามาอยู่ก่อนสิ
เฮ้ยอานาโมอาตาจะกอไปเกจิกะ
เดี๋ยวผมขออ่านก่อน
มันมีอะไรบ้าง ดูหน่อย
รอกันเนาะดูสิออกกันเนาะออกกันเนาะ
ข้างนอก
ดูสิ
เดี๋ยวลองออก
ไม่ เราเดี๋ยวเราดูตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นผีเยอะจังว้ายว้ายทำไมผีเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้มีคนเฝ้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหปิดประตูใส่หน้าด้วย
มันน่ากลัวจังอ่ะ
ไปดีกว่าเราไม่กลัว
ใช่ ไม่กลัวเราก็ต้องกลัวสิเราก็ต้องทนด้วยเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลย
ไปดีกว่าอย่าเป็น
ไปไปเฮ้ยน่ากลัวมากมาก
โอ้เจออีกแล้ว
เฮ้ยๆเจออีกแล้ว
สวัสดีจ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไปไอ้ตรงนี้เปิดจุดได้เอ๊ะ
เฮ้ย
คนหนึ่งมีคนหนึ่งต้องไปทางนี้นะโอเค
เอ้า
อันไหน
ผมเข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่คุณสำรวจตรงนั้นก่อนคุณสำรวจให้หมดเลยทีนี้คุณมา teleport เราทีหลังเฮ้ยเจออีกทางนึง
ช่วย
คุณ teleport มาแล้วเหรอ
โอเค เดี๋ยวผม teleport มาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุนมุนมุน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มุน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 
ผมกลัวสิผมจะเป็นอะไรนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุนมุน
เออช่วงนั้นพวกผีปีศาจมานั่งนะเนี่ยทำอะไรไม่ก็ได้เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ
ไปแล้วผมโอ้ยห้องอะไรเนี่ย
เพื่อน
ฮัลโหล
มาน้องสัญญาณเลยเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องอะไรอีกแล้วเนี่ย
เจอ
เฮ้ยไฟ
เราเจอแล้วเราเจอทาง N U U L C
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โห help me help me มีคนต้องการให้เราไปช่วยใช่ไหม
เฮลวีไม่ใช่
Help me ไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเออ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 
อะไรอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนน่ะ
ตั๊กแตนตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนก็
ผมไม่เห็นอะไรเลย
ไปผมไปต่อแล้วจ้ะอ้าว
เฮ้ยชนะเร็ว
จบแล้ว
เอาเสร็จแล้ว
จบแล้ว
Yes เฮ้ยผจญภัย
ตั๊กแตน
ไอ้ตั๊กแตนบ้า
ตั๊กแตนบ้าบออะไรกัน
บ้าบออะไรกัน เอ้าแล้วนี่จบหรือไม่จบ
จบจบจบแล้วทีเนี้ย
คลิปนี้ก็ลาก่อนอย่าตี อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับการผจญภัยผี บ๊ายบาย เอ้า